ขอกล่าวสวัสดีเจ้าชะตาชาวราศีตุลทุกท่านนะครับผมหมอโยจากช่องดูดวงกับหมอโยนะครับวันนี้ผมจะมาทำนายดวงชะตาของชาวราศีตุลประจำครึ่งปีหลังพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับว่าดวงชะตาของท่านนั้นนะครับจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรกันบ้างในช่วงครึ่งปีหลังสำหรับชาวราศีตุลเนี่ยในช่วงครึ่งปีหลังนี้ต้องบอกว่ากำลังดวงชะตาของท่านอยู่ในจุดช่วงขาขึ้นอยู่นะครับขาขึ้นอยู่เพราะว่าอะไรดาวพฤหัสเองนะครับได้โคจรเข้ามาอยู่ในจุดที่เป็นสุภะแห่งเรือนชะตาของชาวราศีตุลนะดังนั้นชาวราศีตุลจึงมีแต่เรื่องที่ดีเข้ามานะครับจึงมีแต่เรื่องที่ดีเข้ามาเช่นอะไรบ้างนะครับเช่นเรื่องการเดินทางไปต่างประเทศมีมิตรสหายนะครับเพื่อนเก่าที่ไม่เคยพบปะพบเจอกันมานานนะครับมีโอกาสได้พบเจอกันมากขึ้นมีโอกาสที่มีความก้าวหน้าในหน้าที่การงานมากขึ้นนั่นเป็นเพราะว่ามีกำลังของดาวพฤหัสนะครับโคจรอยู่ในภพสุภะเรือนชะตาและในช่วงสักประมาณไตรมาสสุดท้ายเดือนตุลาพฤศจิกาธันวาสามเดือนนี้นะครับดาวพฤหัสจะโคจรยกย้ายนะครับจากราศีมิถุนเข้าสู่ราศีกรกฎนะนะครับช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ชาวราศีตุลเนี่ยมีเกณฑ์ก้าวหน้าในหน้าที่การงานมีข่าวดีในการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอะไรต่างๆเข้ามานะครับก็ถือว่าเป็นจุดที่ดีในดวงชะตาของชาวราศีตุลนะโดยเฉพาะในเรื่องงานพฤหัสโคจรเป็นมหาอุดนะครับในดวงชะตาในช่วงสามเดือนสุดท้ายของปี สองห้าหกแปด ส่งคุณในเรื่องหน้าที่การงานของชาวราศีตุลโดยตรง นะครับนี่ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีในจุดแรกแล้วเรื่องการเงินล่ะนะครับเรื่องการเงินของชาวราศีตุลเนี่ยจะต้องระมัดระวังอยู่ที่ช่วงหนึ่งครับก็คือช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมจนถึง สิบสอง กันยายนซึ่งดาวอังคารซึ่งเกี่ยวข้องกับเรื่องการเงินเนี่ยนะครับโคจรไปตกอยู่ในช่วงนี้ไปตกเป็นวินาศมีเกณฑ์ต้องเสียเงินเสียทองเสียข้าวของเครื่องใช้ต่างๆต้องซื้อข้าวของเครื่องใช้ใหม่เข้ามา ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมจนถึง สิบสอง กันยายนผ่านจาก สิบสอง กันยายนไปการเงินของท่านนะครับการเงินของท่านก็จะดีตลอดทั้งครึ่งปีหลังนี้นะครับทั้งนั้นถือว่าเรื่องการเงินของชาวราศีตุลไม่ใช่ปัญหาที่ต้องกังวลใจแต่อย่างใดนะถือว่าถือว่าดีมากนะนะครับถือว่าดีมากแล้วเรื่องส่วนตัวของชาวราศีตุลล่ะท่านจะต้องระมัดระวังในช่วงไหนบ้างนะครับ ช่วงที่ชาวราศีตุลจะต้องระมัดระวังนะครับซึ่งไม่ใช่เรื่องการเงินซึ่งผมพูดไปเมื่อสักครู่นะก็คือช่วงวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมจนถึง สี่ พฤศจิกายนที่ดาวศุกร์เนี่ยนะครับโคจรไปตกเป็นวินาศในดวงชะตาของชาวราศีตุล นะครับดังนั้นในช่วง สิบเอ็ด ตุลาถึง สี่ พฤศจิกายนเนี่ยนะครับซึ่งเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆเองนะครับประมาณแค่เดือนเดียวชาวราศีตุลจะต้องระมัดระวังเกณฑ์การเกิดอุบัติเหตุเล็กน้อยข้าวของเครื่องใช้เสียหายนะครับมีเกณฑ์เจ็บตัวเจ็บเนื้อเจ็บตัวเล็กๆน้อยๆเข้ามามีเรื่องเสียหายให้เราต้องแก้ไขเข้ามานะฮะดังนั้นเนี่ย ชาวราศีตุลจะต้องระมัดระวัง สิบเอ็ด ตุลาจนถึง สี่ พฤศจิกายน นะครับแต่จุดที่ผมมีความเป็นห่วงชาวราศีตุลมากที่สุดจุดหนึ่งเนี่ยนะครับก็คือเรื่องของ ดาวมฤตยูที่อยู่ในภพมรณะในดวงชะตานี้ผมย้ำนะในคลิป ทายดวงประจำปีผมได้พูดไปรอบหนึ่งละในช่วงครึ่งปีหลังขออนุญาตพูดอีกสักรอบหนึ่งนะครับ สุขภาพของชาวราศีตุลเนี่ยในช่วงนี้นะครับจนถึงช่วงประมาณปีเจ็ดสองเนี่ยมีเกณฑ์การเจ็บป่วยซึ่งเป็นไปลักษณะเรื้อรังต่อเนื่องยาวนาน เป็นการเจ็บป่วยในลักษณะที่สะสมสะสมแปลว่าอะไรแปลว่า กว่าจะเกิดอาการของโรคต้องใช้เวลาสะสมปัญหามาเป็นเดือนเป็นปีเช่นโรคไตโรคเบาหวานนะครับโรคที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการดูแลสุขภาพต่างๆนะครับโรคไขมันนะครับโรคอ้วนแบบนี้เป็นต้น นะครับโรคที่มีความเรื้อรังพวกนี้เนี่ยนะครับจะสำแดงในช่วงนี้จนถึงปีเจ็ดสองและสุขภาพชาวราศีตุลยังถือว่าอยู่ในจุดที่น่าเป็นห่วงนะครับโดยเฉพาะวันที่สิบเอ็ดตุลาคมเนี่ยนะครับสิบเอ็ดตุลาจนถึงสี่พยเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นช่วงที่ชาวราศีตุลมีเกณฑ์เจ็บป่วยสุขภาพมากที่สุดนะครับต้องระวังนะต้องระวังในช่วงนี้มากๆแล้วก็ต้องระวังเรื่องสุขภาพไปตลอดทั้งปีสำหรับพระเสาร์และราหูนะครับสำหรับพระเสาร์และราหูเนี่ยถือว่าสำหรับในมุมมองของหมอโยนะนะครับ ไม่ค่อยมีปัญหากับเจ้าชะตาชาวราศีตุลเท่าไหร่ นั่นเป็นเพราะว่าอะไร นั่นเป็นเพราะว่าทั้งเสาร์เองเนี่ยนะครับทั้งเสาร์เองและราหูเอง มีแนวโน้มโคจรไปอยู่ในจุดที่เป็นอริแล้วก็เป็นจุดที่เป็นปุตตะในดวงชะตาของชาวราศีตุลซึ่งสองจุดนี้เนี่ย เป็นจุดที่เป็นปัญหาที่เกี่ยวเนื่องกับลูกน้องบริวารบุตรหลานคนที่อายุน้อยกว่าสัตว์เลี้ยง นะครับสัตว์เลี้ยงของเราด้วยนะถือเป็นบริวารของเราเหมือนกันดังนั้นเนี่ยปัญหาจะไปเกิดขึ้นกับตรงจุดนั้นซึ่งเป็นปัญหาที่เราสามารถแก้ไขได้ไม่ได้มากระทบถึงเราโดยตรงแต่เป็นการกระทบโดยอ้อมและเราสามารถ control manage จัดการต่างๆได้ดีโดยเฉพาะช่วงวันที่ยี่สิบสามสิงหาคมนะครับจนถึงสิบสามกุมภาพันธ์หกเก้า นะครับยี่สิบสามสิงหาปีนี้จนถึงสิบสามกุมภาพันธ์หกเก้าเนี่ยจะเป็นช่วงที่พระเสาร์ นะครับโคจรยกย้ายนะฮะจากราศีมีนเข้าสู่ราศีกุมนะครับจับคู่กับราหูเป็นคู่มิตรคู่โจรกันอยู่ที่ภพปุตตานั่นแปลว่าโปรเจกต์โครงการความก้าวหน้าในหน้าที่การงานอะไรใหม่ๆที่ชาวราศีตุลจะเริ่มทำผมแนะนำให้พับเก็บเอาไว้ก่อนอย่าพึ่งอย่าพึ่งเริ่มต้นโปรเจกต์โครงการใหม่ๆนะแม้จะมีกำลังของดาวพฤหัสนะครับโคจรเข้ามาในช่วงไตรมาสสุดท้ายหน้าที่การงานมีการเติบโตการเงินก็ดีดูแล้วอะไรต่างๆก็ดีอยากจะเริ่มต้นทำไมถึงเริ่มต้นไม่ได้เริ่มต้นไม่ได้ก็เพราะว่าดาวโครงการที่เกี่ยวข้องกับโปรเจกต์อะไรต่างๆเนี่ยมันไปมีปัญหาอยู่ที่ช่วงยี่สิบสามสิงหาจนถึงสิบสามกุมภาพันธ์ นะครับซึ่งอันที่จริงแล้วต้องบอกว่า ในช่วงปีนี้และปีหน้าสองปีหกแปด หกเก้าเป็นช่วงที่ชาวราศีตุลไม่ควรจะเริ่มต้นโปรเจกต์อะไรใหม่ๆเลย นะครับเริ่มได้แต่ต้องไม่ใช่การเริ่มในแบบที่เราลงทุน โดยใช้เงินเก็บ ไม่ดี นะครับ หมายความว่าอะไรหมายความว่าถ้างานนั้นโปรเจกต์โครงการนั้นต้องใช้เงินทุนเงินเก็บนะครับ เกินกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เกินกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ชาวราศีตุลต้องคิดหนักๆแล้ว นะครับ เพราะว่ามีเกณฑ์ที่จะเสี่ยงเจ๊งได้ง่าย แต่ถ้าการลงทุนนั้นเราไม่ต้องไปลงทุนลงแรงอะไรเลยนะครับ แค่ ไปช่วยเหลืองานแล้วได้รายได้กลับมา อ่า แบบนี้สมัครงานใหม่ได้ รับจ็อบเสริมรับจ็อบพิเศษที่ไม่ต้องลงทุนอะไรมาก แต่ได้เงินมาลงแค่แรงกับความสามารถแบบนี้ได้ไม่มีปัญหา นะครับ แต่จำไว้ว่าอะไรที่ลงเงินลงทุนลงแรงไปในขณะที่แบบ มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินเก็บ มากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เงินเก็บ ระงับเอาไว้ก่อน อย่าพึ่งนะครับ ไม่ดี นะครับ ไม่ดี สำหรับเรื่องความรักของชาวราศีตุลล่ะนะครับ เรื่องความรักชาวราศีตุลในช่วงปีนี้ ในช่วงครึ่งปีหลังนี้นะครับ ถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับ อยู่ในเกณฑ์ปกติ เพียงแต่ท่านอาจจะมีเกณฑ์ทะเลาะเบาะแว้งกับคนรักนะครับ มีปัญหากับคนรักมากหน่อย ผมใช้คำว่ามากหน่อยนะ ช่วงประมาณวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมจนถึง สิบสอง กันยายน แต่นอกนั้นถือว่าไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ความรักก็มีเกณฑ์ของความราบรื่นนะครับ คนโสดนะครับ คนโสดมีเกณฑ์การเจอคู่ครองคนรักที่ใช่ เมื่อผ่านจากวันที่ สิบสอง กันยายนไปแล้ว คนโสดจะมีเกณฑ์การเจอคนรัก เจอคนถูกใจ เจอคนเข้ามาจีบเข้ามา เออ อันนี้ถือว่าดี นะครับ ถือว่าดี โดยสรุปดวงชะตาของชาวราศีตุลในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยต้องบอกว่า ดวงชะตาของท่านโดดเด่นทั้งการงาน การเงิน ความรัก สามอย่างเนี่ยนะครับ ถือว่าดีมากๆ แต่ว่าผมห่วงในเรื่องของสุขภาพ สุขภาพเป็นจุดที่น่าเป็นห่วงที่สุดของชาวราศีตุลในช่วงครึ่งปีหลังนี้ ดังนั้นจึงขอให้ชาวราศีตุลนะครับ ดูแลรักษาสุขภาพของท่านให้ดี ทำบุญตามโรงพยาบาล ทำบุญตามวัด หรือที่ไหนก็ได้ แล้วแต่ท่านจะศรัทธาถวายสังฆทานเครื่องยารักษาโรคทำบุญใส่กล่องบริจาคให้กับโรงพยาบาลนะ แบบนี้ได้ไม่มีปัญหา ก็ขอให้ชาวราศีตุลโชคดีครับผม แล้วพบกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ